การบำเพ็ญปฏิบัติจะปฏิบัติยังไงมันไม่มีปัญหา แต่ที่สำคัญที่สุดคือให้เข้าถึงสัจจะ สัจธรรมไง บำเพ็ญเพื่อให้บรรลุถึงสัจธรรม แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย มันทำแล้วมันแข่งกันซะมากกว่า ทำเพื่ออวดเพื่อโอเพื่อโม้เพื่อคุย พวกทาสขี้ จิตก็เป็นทาสขี้อยู่ แต่หลักปฏิบัติของพระพุทธเจ้าท่านให้ถึงสัจธรรม ทีนี้เรา ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะปฏิบัติขึ้นเพื่อถึงสัจธรรมได้ เราก็ตั้งสัจจะเอาเลย หลวงพ่อปฏิบัติแบบตั้งสัจจะเอาเลยมาตลอด แต่ข้างนอกปกติหลวงพ่อดูเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ แต่อันที่จริงหลวงพ่อเนี่ยเคร่งเครียดมากกับการปฏิบัติ หายากผู้ที่จะเคร่งครัดเท่าหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อเห็นนะไม่ใช่อวดตัวเองแต่การปฏิบัติ แต่ดูข้างนอกไม่มีใครรู้หรอกว่าหลวงพ่อเครียดหลวงพ่อตลอด เพราะหลวงพ่อไม่ได้ทำไว้อวด มันจะเป็นขี้อวดขี้โอ ขี้โม้ขี้คุย พอเป็นธาตุขี้เนี่ยมันไม่ดี มันหายนะ ขี้ทุกอย่างเราอย่าไปเป็นทาสมัน ขี้อวดขี้โอขี้โม้ขี้คุยกูละเก่งจังอะไร นะ พวกสารเลว จิตที่สารเลวเป็นอย่างนั้น นะพวกเราคงเข้าใจนะเพราะว่าสารเลวนะ พวกธาตุขี้ ทำเพื่อให้ตัวเองหมดจากทุกข์ หมดจากความไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวเนื่องกับอะไรทั้งหมดในโลก หลวงพ่อไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเลย ฝึกตรงนี้ฝึกไม่ให้ความสำคัญ แต่เราจะให้ความสำคัญโดยการ <coughs> เมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ต่อโลกเท่านั้นเอง แต่ในความสำคัญอื่นๆ <coughs> ไม่มี